สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็นถังพ่นยานะครับของ Goku นะครับตัวนี้เป็นขนาด สิบหก ลิตร มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ ใช้งานแรงไหมนะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบกันด้วยนะครับว่ามันโอเคไหมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น จี เค สิบหก แอล นะครับก็คือ สิบหก ลิตรนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบแบตเตอรี่นะครับไม่ใช่แบบมือยกนะครับตัวนี้นะครับราคาปกติมันหกร้อยกว่าบาทนะครับหกร้อยกว่าบาทแล้วก็ ผม เก็บโค้ดส่วนลดนะครับเก็บโค้ดส่วนลด ใน เก้าจุดเก้า นะครับ เก้าจุดเก้า ที่ผ่านมานะครับได้มาในราคาแค่ สามร้อยหกสิบห้า บาท สามร้อยหกสิบห้า บาทใครที่อยากได้ถูกๆแบบผมนะครับก็รอเก็บโค้ดนะครับ วันที่สิบเดือนสิบก็ได้นะครับโปรเดือนถัดไปนะครับแต่ถ้าใครมีงบนะครับก็จัดเลยนะครับหกร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาทนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นก็มีขึ้นมีลงนะครับเป็นธรรมดาเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาแกะกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดหนึ่ง แอมป์นะครับก็ประมาณหนึ่งแอมป์กระแสในการชาร์จ ตัวนี้เป็นคู่มือ คนฉลาดอย่างผมไม่ต้องอ่าน คู่มือนะครับก็จะบอกนะครับส่วนต่างๆนะครับทั่วไปนะครับข้อมูลทั่วไปประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม มาดูในส่วนของตัวถังกันดีกว่า ตัวนี้จะเป็นสายสะพาย นะครับสายสะพายข้างในเป็นฟองน้ำ ค่อนข้างที่จะ บางไปนิดหนึ่ง แต่มันก็เหมาะสมกับราคาอยู่ ตัวนี้จะเป็นก้าน ตรงนี้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม ส่วน ตัวต่อนะครับก็จะเป็นพลาสติก มาดูตัวถังกันดีกว่า น้ำหนักถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ด้วย ผมเลือกเป็นสีแดงมานะครับสีแดงมา ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับก็จะเป็น แผงนะครับที่แนบกับ หลังของเรานะครับ พลาสติกนะครับถือว่า ความหนานะครับอยู่ระดับปานกลางแล้วกันนะครับระดับปานกลางแล้วกันนะครับมันไม่ได้หนามากไม่ได้บางมากนะครับมันเหมาะสมกับราคานะครับเหมาะสมกับราคา ตรงนี้นะครับก็จะสแกน นะครับโลโก้นะครับสกรีนโลโก้ไว้ชัดเจน ตรงนี้นะครับจะมีไฟบอกนะครับเวลาใช้งานนะครับหรือเวลาชาร์จนั่นเองนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นชุดหัวพ่นนะครับจะมีแบบสองหัวนะครับแล้วก็แบบพุ่งไกลนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบ กระจายนะครับเป็นแบบกระจาย ตัวนี้จะเป็นตัว ล็อกสายนะครับ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตัวล็อกสาย ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกรอง กรอง พวกเศษขยะที่ติดมากับน้ำนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นสายนะครับสำหรับต่อกับ ตัวถังนะครับแล้วก็ตัวปืนนะครับ นี่ครับ ยางค่อนข้างหนาเลยนะครับหนาเหนียวด้วยนะครับหนามากนะครับบอกเลยว่าหนามาก น่าจะใช้งานได้ทนทานอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ไกนะครับไกเร่งนะครับเวลาใช้งานเวลาพ่นตัวนี้สามารถล็อกได้นะครับ สามารถล็อกได้ นะครับโดยการดันนะครับแล้วก็สามารถล็อกได้ นะครับจะล็อกค้างไว้นะครับ อันนี้จะเป็นหัวพ่นนะครับแบบทรงร่มนะครับทรงร่มตัวนี้จะเป็นห้ารูนะครับห้ารูแบบ กระจายนะครับห้ารูแบบกระจาย หมดแล้วนะครับหมดแล้ว ตรงนี้จะมีสวิตช์ สวิตช์เปิดปิดในการทำงาน ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นปุ่มในการเปิดปิดเป็น volume นะครับเป็น volume ในการเปิดปิดในการใช้งาน ในการเพิ่ม แรงดันประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการ ประกอบก่อนนะครับประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะรีวิวความแรงให้ได้รับชมกันนะครับ ได้ทำการเติมน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นแบบสองหัวนะครับถือว่ากระจายได้ดีเลย แรงดันถือว่าไม่ตกเลยนะครับ ทดสอบเปลี่ยนหัวดู ตัวนี้จะเป็นแบบทรงใบบัวนะครับห้ารู ก็ถือว่าพ่นได้ไกลอยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบพุ่งไกลนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบกระจายนะครับไม่ถึงกับพุ่งไกลนะครับกระจาย ตรงนี้ยังไม่ได้ใส่โอริงนะครับน้ำมันเลยรั่วออกนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก่อนใส่หัวนะครับก็อย่าลืมใส่โอริงนะครับอันนี้เป็นการทดสอบเท่านั้น ตัวนี้น่าจะเป็นแบบบานออกนะครับ เดี๋ยวต้องลองดู อ่าใช่จริงๆด้วยนะครับ จะเป็นแบบบานออกนะครับ บานแบบกว้างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานนะครับ ใส่น้ำเปล่านะครับ ฉีดพ่นดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เหมาะสมกับราคาดีนะครับ เหมาะสมกับราคาดี ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ วิธียืดอายุการใช้งานนะครับของถังนะครับ ก็อย่านำไปตากแดดนะครับ ก็เก็บให้พ้นแสงแดดนะครับ มันจะได้ไม่กรอบแตกง่ายนะครับ เพราะว่าพลาสติกมันก็ไม่ได้หนามากนะครับ ไม่ได้หนามาก แต่มันก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับ ไม่ได้บางจนเกินไป ตอนนี้นะครับฝนตกนะครับ ถ้ามีเสียงฝนตกนะครับ รบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม แต่มันเหมาะสมกับราคานะครับ ท่านที่สนใจนะครับ โกคูนะครับ โกคูยี่ห้อนี้นะครับ ผมจะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดจิ้มลิงก์นะครับ แล้วก็จะมันจะพาไปยัง Lazada นะครับ เพราะว่ามันเป็นสินค้ามาจาก Lazada นั่นเองนะครับ สินค้าแบบเดียวกันกับผมแน่นอนนะครับ ร้านเดียวกันแน่นอนนะครับ มีสองสีให้เลือกนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ มีเขียวกับแดงนะครับ ก็กดเข้าไปดูนะครับ ลองเข้าไปดู ลองเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เก็บโค้ดส่วนลด ส่งฟรีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ราคาที่ถูกลงนะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ มีข้อสงสัยอะไรนะครับ สอบถาม คอมเมนต์ พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใส่ O-ring ด้วยนะครับ ตรงปลายพ่นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีน้ำรั่วซึมมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ